หวาน
8 ปีแล้วบ่คะต้นนี้
เอาดิโมแมนครับผมมาอยู่นี่8 ปี
กะซ้ำเก่า
ก็เห็นซ้ำนี่
โอ้
แต่ว่าเก็บกินได้เบิดปีครับ
อ๋อ
เพราะว่าผักหวานมัน
เอ้า
ต้นนี้มันจะออกได้ประมาณ
ฤดูใดก็เก็บได้บ่คะ
ถ้าอยากให้มันเกิดกันเด็ดใบครับ
อ๋อ
นี่ครับนี่ อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
พระอาจารย์ได้สังเกตบ่คะว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกันจากลักษณะที่ว่ามันพันธุ์นะคะ
เอ๊ะผักหวานเนี่ยผมก็บ่ได้เบิ่งเลยเพราะผักหวานมันมีใบใหญ่ใบน้อยใบแหลมเด้
พันธุ์ของเขานะคะ แม่นบ่คะ
ครับอันนี้มันจะเป็นใบใหญ่
ใบใหญ่เนาะ
ใบมันจะมีผักหวานพันธุ์ใบใหญ่ใบนี้ผักหวานพันธุ์ใบแหลมแหลมนะครับ ผมก็บ่ได้เบิ่งมันมีใบผมก็เบิ่งบ่เป็นดอก อีกต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ครับน้องนี่ผักหวานมันเกิดตัวมัน
ถือพื้นที่วัดเท่าใดก็คะ
384 ไร่ครับ
384ไร่
เพราะว่านั่น
ผักหวานไปประมาณ200ต้นนั่นบ่คะ
ใช่ครับนี่ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เองใต้ปลายแล้วนี่
อ๋อ
ต้นหนึ่งครับ
อันนี้ใบ
อัน
แหลมมันบ่คะเนี่ย
นี้ใบแหลมครับนี่
อืม
อันนี้เกินว่าผักหวานผักหวานปลาแท้ผักหวานยอดเหลืองใบแหลม
อ๋อยอดเหลืองใบแหลม
แต่ว่ามันจะออกยอดเขียวแต่มันไม่เหลืองหรอกบามันจะมีผักหวานอีกนะอันนึงคือใบใหญ่ผักหวานใหญ่ก็เรียกว่าผักหวานโคกอันนั้นนะ
อืม
มันจะเป็น
พระอาจารย์สังเกตเบิ่งเขาจะถูกกัน
พวกกินนะครับ
พวกปวกกินหลายเนาะค่ะ
แต่ว่าผักหวานมันสิบ่ตายครับนี่
อาจารย์ครับ ชื่อวัดครับ ชื่อวัด
วัดลาดปู่ทรงธรรมครับ
วัดลาด
ปู่
ปู่
ทรงธรรม
ทรงธรรม
ครับ นี่ครับ
บ้าน
ผักหวานน่ะถ้าต้นนี้ตายปุ๊บครับมันจะเกิดมาบ่ได้ครับ
เกิดต้นน้อยขึ้นมาจากห้า
ครับ อันนี้บ้านอะไรครับ
อันนี้มันเป็นบ้านชนประทานครับ
บ้านชน
ชนประทาน
ประทาน หมู่
บูเจ็ดครับ
7
7
อีกต้นหนึ่งครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลทาลีฮะอีกต้นหนึ่ง อันยุมองคุณจะอาจารย์เดี๋ยวคือมาเบิ่งครับต้นใหญ่งานสองสามสี่ต้น
พระธาตุสัจธรรมเนาะพระธาตุสัจ
บด สัจจะเลยครับ
จะเฉยๆเนาะ
ครับว่าแล้วนี่ครับ หลายครับหวานน้ำมันนี่ เรื่องมันกับมีเดี๋ยวบนท้ายเบิ่ง แค่นี้นับไปทีหนึ่งนี่ในป่าเนี่ยประมาณบ่ต่ำกว่า200ต้นนะครับต้นน้อยๆมันนะ แต่ว่าภาคหลังมาต้นใหญ่หายากครับ เพราะว่าเขาเก็บดูเขาจะบ่มันจะบ่ใหญ่ฮะ แต่ว่าผักหวานมันเสียอย่างหนึ่ง ถามมันเกิดยอดขึ้นมายอดแรกปุ๊บนี่ถ้าเขาบ่เก็บนี่ครับ
อืม
ผักหวานมันสิ มันใบเกแล้วมันสิบ่ปงยอดเลย ถ้าเขาเก็บไปแล้วมันจะปงไปเลยครับยอดมันนะ
อ๋อ
อีกต้นหนึ่งครับอีกสองต้นนะอยู่นี่
แล้วมีคนข้างนอกมาเก็บบ่คะ
ส่วนมากอันว่าพันพระนี้นะครับพระนี้เก็บดีว่า พระนี้มันเก็บเลย
<laughs> อ๋อพอได้หนีแน่นกับตั้ง40เป็นบ่คะ
เก็บ
40 รูป
นี่ครับ นี่ต้นนี่ครับเห็นว่า
โอ้ตัวนี้ต้นใหญ่ตัวนี้
เมื่อก้อนนี่เก็บแล้วครับเก็บไปแกงแล้วนี่ครับอีกต้นหนึ่งเกิดคู่กัน
อ๋อ
ครับ ต้นนี้บ่ต่ำกว่าประมาณ20 ปีเนี่ยจะได้ทำนี่ผักหวานเนี่ยเกิด
คือเป็นธรรมชาติเลยบ่ได้ปลูกบ่ได้หยังแม่นบ่คะอืม
บ่ได้ปลูกอะไรเกิดธรรมชาติครับนี่มันมาธรรมชาติแต่สมัยตะปูตะปูแล้วครับนี่ ผมมากับทำนี่ตลอดบ่ใหญ่ผักหวานน่ะ
อ๋อ อันนี้สิเป็นใบใหญ่ด้วยเนาะค่ะแม่นบ่
อันนี้
ถ้าได้ตัวอย่างตัวนี้น่าจะได้อยู่พี่เลถ้าพิกัดแล้วก็เอาตัวอย่างต้นนี้อาจจะได้
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวผมจะให้กล้าอยู่ข้างล่างมีกะผมมีเบี้ยมันอยู่
เบี้ยของ
ผักหวาน
ต้นจากต้นนี้แม่นบ่คะ
บ่ครับเบี้ยนี่
เอามาแต่ไสคะ
บางทีผมก็ขายก็ว่าบางทีผมก็กล้าผมกล้าเองมันไม่ค่อยเกิด
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่
วัดเออบ่300 กว่าไร่ฮะ
384
84 ไร่
84 ไร่
384 ไร่
รู้สึกว่าจะเป็น สอง เป็นที่ตารางวานะครับด้วย
เอาจับพิกัดเลยนะ
ตรงนี้ล่ะพี่เลจับพิกัดนี้ได้เพราะว่าต้นนี้มัน
เป็น47คิว 0755
อันเป็นวิจัยนะครับเนี่ยเป็นวิจัยอย่างยุคล่าหลายครับผักหวานผักหวานจอต้นนี้น้อยต้นซ้ำเนี่ยครับแต่ว่าเก็บกินวัดปีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผักหวานนี่ยอดมันนี่ยอดเพิ่นนี่ว่าเขาเนี่ย
195 5
มันสิต้นหนึ่งนี่ได้ประทับก็ถ้วยหนึ่งถ้ามันออกยอดนะ
อืมค่ะ
พิกัดถูกต้องเลย256 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ผักหวานนั่น น้ำก็กินได้ครับมันจะกินในบัดปีอ่ะถ้าเกิดเราเก็บอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ อันนั้นย้อนหักเองหรือว่าเป็นมีแมลงเจาะคะนั่น
ไหน
ที่หักลง
บ่อันนี้โมเมนต์ครับอันนี้โมเมนต์
อ๋อบ่แม่นแม่นบ่
นี่โมเมนต์อันนี้
อันนี้เป็นใบมน
ครับคนหูครับมัน
อันนี้ก็ใบใหญ่นะพี่เลยนี่ใบใหญ่
ใบมนใหญ่
น่าจะเกิดไอ้พวกนี้ ดั้งเดิมไม่ได้ปลูกครับ ผมว่าอารมณ์สัตว์มีนะครับเดี๋ยวพาไปร้าน หลายครับหลานเนี่ยเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อยู่ในนี่มีสมุนไพรนำแม่นบ่คะอาจารย์
มันมีเลยยองทีแต่ว่าผมบ่ฮู้ว่ามันจะสมุนไพรอย่างนะ
รู้สึกว่าเป็น
ต้นนี้นิดหน่อยมันกองมันหักเลยกอง อีกต้นหนึ่ง
อ๋อ ต้นนี้ก็ใบใหญ่คือกันเนาะ
ครับ
โอ้หลายเดะนี่
ไอ้เปิดบอกเขาเรียกไปให้หมดซะบอกไปให้หมดเด้อ
เอา
ถ้าที่มาไม่ได้รถมันตันบอกไปให้หมดเด้อ นะ
ต้นซ้ำเก่า
นี่ ไอ้ผักหวานป่าดั้งเดิมครับ
อืม ต้นดั้งเดิมเลยแม่นบ่ที่เป็นยอดน้อย
ครับ ครับนี่นะครับ
เหลืองแม่นบ่คะ
ครับยอดครับก็ยอดเหลืองครับมันเป็นเขียวๆเราก็เป็นผักหวานยอดเหลืองครับนี่
อา
ใบแหลมนี่
โอ้ยอาจจะได้เอาพิกัดต้นนี้นำเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาเก็บก็ได้ค่ะบ่เป็นหยัง
ครับ นี่เป็น น้ำตามเรียนก็ต้อง 200ลงมาเลย
เดินผิดทาง พี่เลมาทางนี้
ลงมาเลยครับลงมาเลย
ปลูกในบ่อซีเมนต์นี่บ่คะพระอาจารย์
เพิ่นว่ามัน
อ๋อ
ผักหวานเลยลองปลูก ที่บอซีเมนต์อ้ายผมว่ามันปลูกได้มันขึ้นดีท่าน
เพิ่นปลูกอยู่จังหวัดใดคะที่ว่าอยู่อุบลนั่นบ่คะ
อยู่บนนะ
อ๋อแสดงว่าข้างล่างเป็นกวงหรือตันคะ
ไอ้
มีฝาข้างล่างบ่
บ่มี
เป็น กวงลงเลยอ๋อ
อันนี้ ผักหวานเนี่ยเพิ่นว่าให้ปลูกแซมกับต้นอื่น
ต้องมีพี่เลี้ยงอืม
ก็มีแซมก่อนบานยามมันยังแกมาแล้วเพิ่นยังสิขึ้นของมันเองเอาเพิ่นลงมากัน
อืม อ๋อ สงสัยบ่รู้ว่าขึ้นบ่ อืม
อันนี้ผมลองปลูกผมซื้อ
อืม ลักษณะมันเป็นป่า เบญจพรรณนะคะ เป็นป่าเบญจพรรณ อันพระอาจารย์คะตรงนี้ ป่าต้นไม้ที่เกิดขึ้นนี่เป็นที่ปลูกขึ้นมาเองหรือว่าเป็นธรรมชาติ
คือมาเองครับคือมาเองไม่ได้ปลูกครับ
อ๋อเป็นธรรมชาติเดิมอยู่แล้ว
ปลูกเป็นบางส่วนฮะแต่ว่าที่ขึ้นประมาณได้
อ๋อ
90% เนี่ยเป็นของปลูกเองเกิดเองครับแต่ 10% น่ะเขาจะปลูกเนี่ยปลูกแซมเนี่ยครับ
เออธรรม อ๋อ ธรรมชาติเขามีแบบนี้อยู่แล้วแม่นบ่คะ
ส่วนมากปลูกกระตายครับ
อ๋อ
แต่เขาบ่เกิดเองนี่ตายหมดครับ
อืมค่ะ
มันปลูกมาแล้วปลูก10ต้นเหลืออยู่ประมาณ2ต้นนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ปลูกอะ ว่าต้นบ่ใหญ่แต่ว่าออกว่าดี เขาเก็บแล้วเขาจะออกยอดถามว่าเก็บมันแก่ถิ่นมันซื้อแล้วมันก็สิบ่ปงยอดครับ อันนี้พ่อแม่ครับอันนี้เป็นเป้านะเพื่อน ต้นหนามครับ นี่ครับยอดเต็มเลยนี่ รถไม่ได้หายนี่ครับ
นี่ไม่ใช่
ยอดเต็มแล้วครับเก็บไปแกงวะนี่ครับ
<laughs> โอ้ต้นใหญ่ตัวนี้
สองต้นนะแค่เก็บอยู่ในบ้านแต่เก็บได้ทุกต้นครับนี่ครับ
อ๋อนี่เอาเลย
แกงในท่านี้ฉันได้เบิดกับประมาณ
เอาไปเลยนี่เอาเลยพิกัดนี้ได้
30-40 ลูก ตอนเพล
ได้เลย สงสัยหนูต้องได้เอาอันนั้นมาวัด
ต้นนี่ ผมมาอยู่นี่ประมาณ8 ปีแล้วสั้นไปตลอดว่าไง
อืมบ่ใหญ่ซ้ำเก่าแสดงว่าอายุเขาน่าจะเกินเป็น20-30บ่คะ
พอเขาปลูก เกิดแล้วครับต้องเกิดแล้ว
อ๋อแต่เขาซ้ำนี่ตลอดเนาะค่ะบ่ได้ใหญ่ขึ้นไปอีก
เป็นผักหวานที่ตายยากแต่ว่าเกิดยากถ้าได้อยู่แล้ว
อืม
คืออยู่เลยครับผักหวานนี่
อืม อืม คือในวัดนี่ก็บ่ได้มีการรดน้ำบ่หยังก็คือธรรมชาติอย่างเดียวเลย
บ่ครับบ่ได้หดเลย บ่ได้หดมีแต่หดน้ำที่ผมปลูกไม้นะฮะในหดน้ำแต่ว่าอันนี้
อืม อ๋อ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยบ่ได้ดูแลบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยัง
แต่ว่า เขาเคยลองทดลองว่า อันใดที่เฮา หดน้ำบ่อยๆเนี่ย มันจะออกเบิดปีมันจะเขียวเบิดปีเลย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอันนี้อาจจะ ค่อนหลังแรกมาจะเอาใบเหลืองสิครับ
อืม
มัน ถ้าได้ที่มันออกหัวน้ำประจำเนี่ย
อ๋อ ถ้าหน้าแล้งมากก็ใบก็สิออกเหลืองจักหน่อย
แล้วก็โลนฮะแต่ว่าอันนี้เขาเก็บประจำมันก็จะบ่
อ๋อ อืม
ซ้ำนี่ก็ได้เกือบแกงนึงนะครับนี่แกงใส่เห็ดต้นมะแดง
อืมอืม ไอ้ต้นหนึ่งสิได้เป็นถ้วยพุ่นเด้เนาะค่ะ
ครับไปถ้วยครับนี่
อืม
นี่เป็น อันนี้พี่ถือรวดเบิ่งบ่ไปพาเบิ่งแต่ว่าแค่ไก่บูไปดอกมันหก
ไอ้ ต้นใหญ่ๆ